ช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนๆแบบนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวให้คลายร้อนนิดหนึ่ง
ค่ะ
พาคุณผู้ชมขึ้นไปภาคเหนือนะคะไปที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะบอกเลยว่าขึ้นชื่อมากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาติดอกติดใจชอบจะไปเที่ยวกันคือไปล่องห่วงยางในแม่น้ำในพื้นที่อำเภอปายนะคะบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำเย็นสบายแล้วก็หัวเราะมีความสุขครึกครื้นแน่นอนไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมล่องห่วงยางตามแม่น้ำปายนะคะในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยติดอกติดใจ
โอ้โฮ ค่ะ อืม
ฮิตกันมาพักนึงแล้วแล้วก็ยังฮิตอย่างต่อเนื่อง
โอ้โฮเยอะมากเลยอะเออ
แต่ละคนก็สวมชุดว่ายน้ำค่ะ
ค่ะ
มาล่องยางกัน ในแม่น้ำปายเนี่ยคุณผู้ชม
ล่องห่วงยาง มันน่ารักตรงเวลาที่เขาแบบตามๆกันไปอะแล้วก็เอามือเหมือนจับกันไปเป็นแบบทางยาวเป็นสายโอ๊ยมองไกลๆเหมือนลอยกระทงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเขาจะไปเริ่มล่องห่วงยางบริเวณเชิงสะพานเวียงเหนือนะคะแล้วก็มาสิ้นสุดที่บ้านเวียงใต้ไหลไปตามสายน้ำที่มันไหลไปเรื่อยๆนะคะก็คือเหมือนแบบเป็นเครื่องเล่นธรรมชาตินะ
โอ้อันนี้ก็น่าสนุกนะ
แล้วก็มี ภูมิทัศน์สองข้างทางเนี่ยก็เป็นป่าเขานะคะก็ได้ดูวิวสวยๆจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ระยะทางประมาณ3กิโลเมตรนอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมเล่นกีฬาชายหาดไม่ได้อยู่ริมทะเลแต่ก็เล่นกีฬาชายหาดได้นะ
ค่ะ
มีชกมวยทะเลอย่างนี้ด้วยนะคะ ชาวต่างชาติเขาเพิ่งมาเคยเล่นกันแบบนี้ครั้งแรกแต่ละคนก็บอกสนุกมาก ติดอกติดใจ
พออากาศเริ่มร้อนๆก็อยากจะลงน้ำไง
ค่ะโดยทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยบอกด้วยว่ากิจกรรมล่องห่วงยางเป็นกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากนะคะคือขายแพ็กเกจกันแบบที่ถนนข้าวสารเลยอยู่กรุงเทพไม่เป็นไรเดินทางต่อไปที่แม่ฮ่องสอนไปเล่นกิจกรรมล่องห่วงยางก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่นะควบคุมไม่ให้เกิดเสียงดังแล้วก็จะไปก่อความรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะร่วมกิจกรรมด้วย
อืม ค่ะ แต่มันก็เป็นภาพที่น่ารักดีนะถ้าเราอยู่สองข้างฝั่งแล้วก็แบบอาจจะ
ค่ะ
โบกไม้โบกมือ
ใช่เขาก็สนุกของเขาอะนะได้คลายร้อนกันไปนะคะ
นะคะ เผื่อคนไทยอยากจะไปลองดูบ้างนะคะไปที่ลำปางกันบ้างค่ะคุณผู้ชมปกติเราจะพูดว่าลำปางหนาวมากแต่ในขณะเดียวกันลำปางก็ร้อนมากเช่นเดียวกันนะคะยังคงร้อนต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางวัดได้
ค่ะ
40.4 องศาเซลเซียสเลยนะคะก็ยังคงมีอุณหภูมิสูงที่สุดของภาคเหนือเลยแล้วก็คาดว่าสำหรับในพื้นที่ของจังหวัดลำปางน่าจะขยับสูงขึ้นเรื่อยๆไปอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าสถิติอุณหภูมิของจังหวัดลำปางเมษายนเมื่อปี 2562 เคยไปแตะอยู่ที่ 44.2 องศาเซลเซียสมาแล้วนะคะเดี๋ยวดูปีนี้ว่าจะทำสถิติมากที่สุดเนี่ยขึ้นไปถึงตัวเลขเท่าไหร่กันนะคะ
จากเหนือพาไปที่อีสานกันหน่อยค่ะที่กาฬสินธุ์ก็มีนักท่องเที่ยวมาล่องแพที่เขื่อนลำปาวนะคะจุดนี้เป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมเลย เป็นแพไดโนเสาร์คู่รักค่ะลอดใต้สะพานเทพสุดานะคะเชื่อว่าใครที่ได้นั่งแพไดโนเสาร์คู่รักมาลอดใต้สะพานเนี่ยจะมีความรักยืนยาวเหมือนสะพานเทพสุดาเพราะว่าสะพานเทพสุดาเนี่ยเป็นสะพานข้ามน้ำจืดที่ความยาว 2,040 เมตรนะคะหน้าที่การงานก็จะมั่นคงเหมือนต่อหม้อสะพานมีการเปรียบเทียบแบบนี้ไป
โอ้โห
อัตราค่าเช่าแพเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 บาทหรือว่าจะเหมาก็ได้นะคะต่อรองราคากับทางเจ้าของแพได้คาดว่าช่วงหน้าร้อนร้อนๆแบบนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเขามาล่องแพชมวิวที่เขื่อนลำปาวในช่วงวันหยุดแล้วก็ช่วงปิดเทอมกันเป็นจำนวนมากนี่แหละค่ะต้องบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศพอทำให้แพเป็นหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์อย่างเงี้ยก็ทำให้เป็นจุดขายจุดหนึ่ง
ค่ะ เหมือนเป็นกิมมิค
ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเขามากันแทนที่จะเป็นแพธรรมดาเนาะนี่มันก็ดูแบบอุ้ยมีอะไรน่าสนใจขึ้นมานะคะเก๋ๆเนาะ
ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในแพนะเวลาที่ล่องผ่านไปตามทางข้างทางเนี่ยใครเห็นก็ต้องหันมาดูแหละเอ๊ะอะไรไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ค่ะ ใช่แต่ว่าช่วงนี้ถ้าไปท่องเที่ยวกันเนี่ยคุณผู้ชมก็นอกจากจะเช็คอุณหภูมิเช็คสภาพอากาศแล้วอย่าลืมเช็คค่าฝุ่นด้วยนะคะพื้นที่ไหนที่มีฝุ่นสูงๆเนี่ย PM 2.5 หนักๆเนี่ยก็คือแนะนำนะคะปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดและใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะในวันที่ค่าฝุ่น PM 2.5 สูงเพื่อความปลอดภัยในปอดของคุณนะคะด้วยความปรารถนาดีจากสสส.ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ